อนาคตวงการเพลงเดินต่อยากค่ะ ไทเทเนียมไม่ต้อนรับเวย์แล้วลบผลงานทิ้งอัลบั้มทำใหม่โซเชียลวิจารณ์เกินจะรับนิสัยหักหลังเพื่อนเป็นศิลปินเดี่ยวส่อแววแป๊กอีกค่ะ เรื่องราวดราม่าของคู่นานาและเวย์ไทเทเนียมดูท่าจะจบยากและจบไม่สวยซะแล้วล่ะค่ะ เมื่อเพื่อนสมาชิกวงไทเทเนียมอย่างเดย์ได้ออกมาไลฟ์ร่วมกับน้ำหวานเขมจิราภรรยา และมีจิ๊บปกฉัตรทำหน้าที่เป็นพิธีกรถามแทนแฟนคลับ โดยเดย์ค่ะได้เปิดใจหมดเปลือกว่าตนเองก็โดนด้วยเสียหายกับตัวเลขแปดหลักเช่นกัน ไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยจะโดน มันเจ็บที่ไม่รู้อะไรเลย ถามว่ารู้เรื่องเมื่อไหร่จำไม่ได้ แต่เรารู้เรื่องของคนอื่นก่อน เรื่องของตัวเองยังไม่รู้ ยิ่งเรื่องตัวเองนี่ไม่รู้อะไรเลย เจ็บตรงที่เพราะมันไม่รู้อะไรเลย แต่ผู้หญิงรู้ก่อน การที่ไม่รู้อะไรนี่แหละมันทำให้เจ็บ โดนปิดกั้น การไม่รู้พอมารู้ทีหลัง มันก็บรรยายความรู้สึกไม่ถูก มันเยอะแยะมากมายก็น้ำตาไหลเลยนะ ในความเป็นเพื่อนเรารู้จักกันมานานไม่คิดว่ามันจะเกิดและได้มาเจอกับตัวเอง ทุกวันนี้ก็ยังคิดว่าเราอยู่กับความฝัน ยังไม่ได้ตื่นมาหรือเปล่า มันแปลก มันพูดไม่ออก ความรู้สึกมันเยอะแยะมากมาย อธิบายไม่ถูก ก็น้ำตาไหลอยู่ ลองคิดกันดูเพื่อนเราเรารู้จักกันมานาน พอมาเกิดเรื่องนี้ เราไม่นึกว่ามันจะเกิดลำบากมาด้วยกัน มันไม่คิดว่าจะมาเจอกับตัวเอง จึงอย่างที่เราเล่ากินไม่ดีก็กินไม่ดีมาด้วยกัน กินดีก็กินดีมาด้วยกัน แต่พอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแล้วก็อธิบายยาก มันเศร้ารักมาก เราสนุกมาด้วยกันมาก มันผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะ โดยในช่วงที่ไลฟ์ค่ะ เจนี่และครอบครัวนะคะได้เข้ามาให้กำลังใจด้วย เดย์ก็บอกว่าตอนนี้คงสลับกันให้กำลังใจ ถ้าเจอสองคนก็จะเข้าไปก่อนเลยนะ พวกเราเจ็บปวดเหมือนกัน แล้วก็มีช่วงหนึ่งค่ะที่จิ๊บปกฉัตรเนี่ยถามว่าเขาได้มาขอโทษไหม คำขอโทษสักคำได้ยินไหม เดย์บอกว่าไม่เคยนะ แต่ก็มีประเด็นเพิ่มเติมกระตุกต่อมเผือกขึ้นมาอีกด้วยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าทางด้านโอซาแวงนางแบบชื่อดังค่ะได้เปิดปมไว้ว่าเขารู้เรื่องนี้มาเจ็ดปี ที่ไม่เคยคิดว่าเพื่อนเป็นแบบนั้นเพราะความยังไม่แตก แต่พอย้อนๆไปเออมันใช่เลยเพื่อนทำพฤติกรรมแบบนี้ จนชาวเน็ตค่ะก็วิจารณ์ว่าคู่รักมหันตภัยของแท้เลย ทำไมถึงทำกับเพื่อนๆที่เขาดีกับตัวเองได้ขนาดนี้ คบไม่ได้ของจริง แล้วงานเพลงจะเดินหน้ายังไงต่อ บอกเลยว่าน่าจะดับไปตั้งใจทำร้านตัดผมดีแล้ว ซึ่งประเด็นผลงานเพลงเดย์บอกว่าจริงๆเรากำลังทำอัลบั้มใหม่กันอยู่ เหลืออีกสามเพลงจะเสร็จแล้ว แต่ก็มีสตอรี่เกิดขึ้น ก็อาจจะทำใหม่หมดเลย เราสัญญาว่าเราจะทำให้ดีที่สุดในฐานะไทเทเนียม ขอแฟนๆอย่าได้กังวลใจไป ขอบคุณทุกคนมากๆที่ส่งกำลังใจมาให้ไม่เคยขาดและคอนเสิร์ตที่สวนผึ้งจะได้เจอไหม เดย์บอกว่าไม่มีพี่สาวเรามาจากอเมริกาก็ต้องพาพี่สาวไปทานข้าว เขากลับมาปีละครั้งก็ต้อง take care เขาก็แปลชัดๆแล้วนะคะว่าวงไทเทเนียมต่อไปไม่มีเวย์ร่วมวงแล้วล่ะค่ะ ที่ผ่านมาค่ะเวย์ก็มีผลงานเพลงที่ featuring กับนักร้องมากมายทั้งมิลลิกระแตค่ะ หากอนาคตทางวงการเพลงจะเดินต่อก็ต้องเป็นศิลปินเดี่ยวเต็มตัว แต่แฟนเพลงก็กังวลว่าจะได้รับความนิยมเหมือนเดิมหรือไม่ต้องรอลุ้นในอนาคตค่ะ แต่ด้วยพฤติกรรมต่างๆของเจ้าตัวและภรรยาตอนนี้ทำให้สังคมเนี่ยยังตั้งแง่อยู่ว่าไม่น่าให้อภัยค่ะ ยิ่งเพื่อนๆมาเปิดปากเล่าแบบนี้มันยิ่งตอกย้ำไปถึงนิสัยที่ไม่จริงใจกับเพื่อนเรื่องแบบนี้สังคมไทยรับไม่ได้จริงๆกินหรูอยู่ดีกว่าเจ้าหนี้ปรนเปรอตัวเองอวดเงินเพื่อนทำร้ายเพื่อนแต่ก็ยังมีแฟนคลับบางส่วนค่ะคอย support ซื้อของในไลฟ์สดนานาอยู่ค่ะแม้ว่าจะเริ่มเสียงแตกกันแล้วว่าจะสนับสนุนคนที่มีความคิดแบบนี้จริงๆหรอเข้าใจว่าต้องช่วยนางซื้อของหาเงินไปคืนเจ้าหนี้แต่แบบช่วยได้นะแต่ไม่ต้องสงสารสำนึกเมื่อไหร่ขอโทษเพื่อนๆค่อยว่ากันค่ะ